ใครชอบเล่นหาอยากจะได้ Fortuner Black Top ที่สภาพการันตีได้ รถเดิม สอง ราคาที่เล้าใจสุดๆนะครับปกติผมบอกเลยว่า สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด สวยๆเนี่ยก็ขายกันราคานี้ แต่นี่คือ Black Top สองพันแปด ตัวท็อป ราคาส่งท้ายปีก็ท็อปท็อปเช่นเดียวกัน สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็แน่นอนนะครับรถดีส่งท้ายปีราคาเด็ดทุกคันนะครับช่วงนี้นะครับใครช้าไม่ทันทุกคันนะครับเพราะว่าทุกคันที่รีวิวก่อนหน้านี้ปิดการขายหมดแล้วนะครับส่งท้ายปีเด็ดทุกคันรับประกันความพอใจนะครับทั้งสภาพรถและก็ราคาวันนี้ ผมอยู่กับสินค้าตัวดีพิมพ์นิยมนะครับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับกับ Fortuner TRD Black Top ตัวนี้เป็น TRD สอง นะครับ TRD สอง ของโฉมใหม่ที่เป็น จี ดี ก็คือมีการปรับแต่งออปชั่นปรับเปลี่ยนออปชั่นนะครับอย่างที่เห็นเลยเลยก็คือกิวหน้านะครับกิวหน้าก็คือเป็น Full แอล อี ดี นะครับทั้งตัวไฟหน้าใบ bi-beam แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี Daytime มีให้แต่เดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนี่ปี หกสิบเอ็ด TRD สอง มาพร้อมกับรถสวยเดิม ยางใหม่สี่เส้นนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมาวิ่งยังไม่ถึงยี่สิบกิโล นะครับกลับจากร้านยางมา และที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะไปชมสภาพนะครับฟังก์ชันออปชันสำหรับรุ่นท็อปหลังคาดำนั้นนะครับเอาราคาไปก่อน นะครับเพื่อที่จะได้ตัดสินใจง่ายและเร็ว นะครับง่ายและเร็ว ผมขายคันนี้ส่งท้ายปีในราคาที่เป็นประวัติการ สามารถเทียบราคาเทียบสภาพได้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับทันก็ทันไม่ทันก็แล้วไปนะครับสำหรับคนที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือตัวท็อป ออปชั่นใหม่ นะครับตัวท็อปออปชั่นใหม่ ของ TRD นะครับของ TRD ให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนแล้วก็สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับสำหรับ TRD หลังคาดำคันนี้ เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ นะเป็น TRD หลังคาดำตัวขับสองตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อก็ตีซะว่า ตอนออกมาใหม่ก็ล้านเจ็ดสอง นะครับล้านเจ็ดสองก็แสดงว่าท่านประหยัดเงินประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท นะในสภาพรถที่แน่นอนนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงว่าราคา หลุดมาขนาดนี้รถจะมีปัญหาหรือเปล่า Fortuner คือนะครับสินค้าที่เป็นหน้าเป็นตาของส.ศักดาฉะนั้นแล้วดูเองคัดเองไม่มีพลาดนะครับไม่มีพลาด รถต้องสวยเดิมนะครับบอดี้โครงสร้างไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับ เนี่ย สองพันสิบแปด แท้นะครับ นะครับ สองพันสิบแปด หรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในบล็อกเครื่อง หนึ่ง จี ดี หรือว่า สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆ นิ่งๆ เงียบๆ นะครับ คันนี้ยังไม่มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เครื่องยนต์เดิม part เดิม นะ body โครงสร้างเดิมๆ อย่างที่เห็น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ ตัดสินใจช้าก็มีคันเดียวนะครับ มีคันเดียว จัดหนักทีละคัน ช่วงนี้จัดหนักทีละคัน นะครับ เดิมๆน็อตไม่ขยับ ยางใหม่สี่เส้น อืมนี่นี่ คิ้วหน้านะครับ bi-beam daytime แม็กยี่สิบ ยางใหม่ นะครับแม็กยี่สิบยางใหม่ ใช้งานอีกยาวๆสบายๆนะครับนี่ ยางแบบยางไม่ไม่ใช่แบบยางค้างปีนะ ยางปลายปีเลยสัปดาห์ที่สามสิบสี่ปีสองพันยี่สิบสาม สองห้าห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เนี่ยเพราะก็ TRD ก็จะเป็น โช้คสปริงของรุ่นแต่งของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นโช้คเดิมสปริงเดิม ก็ขับดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับในการเซตตัวของช่วงล่าง TRD Sportivo นะแล้วก็จะเป็น black top นะครับหลังคาดำมาตรงรุ่น ไม่ได้มีการไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับแล้วก็ภายในก็จะเป็นโทนเบาะหนังดำแดงด้ายแดงแล้วก็ตัวนี้ TRD สอง จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองด้านนะครับทั้งคนขับและก็ข้างคนขับก็จะเป็น ปรับไฟฟ้าสองข้างเพราะว่า TRD ตัวแรกมาเป็นเบาะไฟฟ้าข้างเดียวนะครับโดนบ่นกันยับเลยลดราคาตั้งล้านเจ็ดล้านแปดนะครับแล้วก็พวกฟังก์ชันนะครับเลขไมล์นะครับดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ ไมล์ก็รถปีหกหนึ่ง ห้าปีห้าปีวิ่งอยู่แสนสองหมื่นสามพันกิโลนะครับไม่มากไม่น้อยกลางๆกลางๆพอดีพอใช้นะครับในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจอกล้องถอย กอกล้องถอยเนวิมีครบนะครับจอกล้องถอยเนวิมีครบเป็นจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วจอกล้องถอยชัดเจน นะครับแอร์ดิจิตอลระบบนะครับ Eco Mode Power Mode วี เอส ซี Auto Stop นะครับย้ายมาอยู่คอนโซลกลางนะครับใช้งานได้ง่ายเพราะว่าตัวแรกจะอยู่ตรงเข่าขวานะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติขับสอง หก สปีด สวยๆเดิมๆนะครับสภาพกิ๊บๆอย่างนี้ราคาอย่างนี้บอกเลยนะครับ ได้มาครบหมดนะครับ multifunction paddle shift cruise control นะประตูท้ายไฟฟ้าเอ่อเป็น smart key นะครับตรงรุ่นของ TRD นะครับ Start Stop นะ สวยๆแจ่มๆแบบนี้ใครชอบเล่นหา Fortuner เป็นโอกาสดีของท่านแล้วนะครับส่งท้ายปีแบบโปรแรงจัดเลยนะ คือ ไม่ใช่ว่ารถมีปัญหาอะไรนะรถนี่เดิมทั้งคันนะครับเดิมทั้งคันสภาพที่เห็นไม่แสนสองยางใหม่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เนี่ยภายในให้ดูภายในด้วย ในเรื่องเรื่อง body โครงสร้างเรื่องสภาพรถนี่ไม่ต้องห่วงนะครับใครที่เพิ่งมาติดตามก็ สามารถเช็คเครดิตได้นะครับในช่องของ ส.ศักดาและก็มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ Fortuner เป็นสินค้า signature อยู่แล้วนอนดูอยู่บ้านก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับนอนดูอยู่บ้านก็สามารถเป็นเจ้าของได้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นยังไม่เป็นอ่ายังไม่เป็นตัว ยู เอส บี A ยู เอส บี B นะครับก็ยังเป็น power outlet แบบชาร์จธรรมดา นะครับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ ทุกวันนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเกี่ยวกับแท็บลงแท็บเล็ตนะครับโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะ ดูท้ายไฟฟ้า ตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยเพราะว่าไฟเขาเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟโลโก้ในนี้ซับมี sub box ของ เครื่องเสียงเครื่องเสียงชุดใหญ่ของ เจ บี แอล อยู่แล้วเพราะว่า TRD จะใช้ของ เจ บี แอล มาตั้งแต่ตัว TRD ตัวที่เป็นแชมป์นะก็ใช้ยาวมาถึงตัวนี้นะครับตอนกลางคืนก็จะมีไฟยิงมาเป็นเป็น TRD ตัวตัวใหญ่สีแดงนะครับจะสวยนะนี่ภายใน เดิมๆนะครับภายในเดิมๆ แม้กระทั่งพรมเนี่ยยังไม่ซื้อมาปูเลยคันนี้นะครับเดิมสนิทจริงๆนะครับ body โครงสร้างรับรองว่าขวัญใจรถเดิมเพราะว่ารุ่นนี้เองผมมองว่าไม่ต้องแต่งเพิ่มนี่ก็หล่ออยู่แล้วเพราะว่าเขา แต่ง ชุดแต่งมาจากโรงงานครบๆอยู่แล้วทั้ง สติกเกอร์หลังคาดำทั้งรูปทรงที่เป็นทรงสเกิร์ตแล้วก็แม็กยี่สิบนะครับนะ สวยๆเบาะดำแดงสวยทั้งภายนอกภายในใครชอบเล่นหาอยากจะได้ Fortuner Black Top ที่สภาพการันตีได้ รถเดิม สอง ราคาที่เล้าใจสุดๆนะครับปกติผมบอกเลยว่า สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด สวยๆเนี่ยก็ขายกันราคานี้แต่นี่คือ Black Top สองพันแปด ตัวท็อป ราคาส่งท้ายปีก็ท็อปท็อปเช่นเดียวกันนะ เอฟ ซี สนใจอยากจะได้รุ่นนี้ ช้าไม่ทันตัดสินใจลังเลอยู่ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ไปก่อนปีใหม่มั่นใจอย่างนั้นนะครับไม่เหลือแน่ๆนะครับกับรถสภาพอย่างนี้แล้วก็เนี่ยเป็น TRD สองแล้วด้วยนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับนี่ จำเป็นนะจำเป็นเพราะว่าหลายคนจะไปเทียบกับ TRD แรกไม่ได้เพราะว่ามันมีการปรับออปชันมาเยอะอยู่นี่บอกก็ได้สองข้างมาแล้ว นะ นี่ชัดเจนนะครับ cool box มีให้อยู่แล้วนะ เลยย้อนมาดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวย่านย่านไปเปรียบเทียบกันย่านหลงไปเปรียบเทียบกับปีสิบหก สิบเจ็ดแล้วนะนะครับย่านหลงย่านหลง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 เก้านะครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า เก้า เก้าสายตรงส.ศักดาเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้สนใจ TRD Black Top จัดหนักแบบนี้ยกหูมาช้าไม่ทันฝากติดตามทุกช่องทางฝาก ไลค์คอมเมนต์แชร์เหมือนเดิมทุกแพลตฟอร์มของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่มีการอัปโหลดคลิปรีวิวลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้กับส.ศักดา Fortuner Black Top ลาไปก่อนสวัสดีครับ